Miss Ubon International Candle Festival, Miss Amon Tip Thongcharoen Sirikul, or Mint. She's the most beautiful girl this year. And ladies and gentlemen, make yourself ready. The first candle float, and this is the legend, ladies and gentlemen. The first candle float at Ubon Ratchathani Candle Festival is coming to town, and witness it with your own eye. And trust me, this is one of the most spectacular mobile artwork exhibition in Ubon Ratchathani at Ubon Ratchathani Candle Festival.
นี่คือความมหัศจรรย์ต้นแรกนะคะที่กำลังเคลื่อนเข้ามาที่ยังประลัมพิธีของท่านประธานนะคะ วัดทุ่งศรีเมืองค่ะ ซึ่งเป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับวัดทุ่งศรีเมืองด้วยค่ะ ต้นเทียนแกะสลักของวัดทุ่งศรีเมืองนะคะ ได้จำลองเหตุการณ์สมัยพุทธกาลและหลักธรรมคำสอนปริศนาธรรม ว่าถ้าเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบใดเราจักไม่ยอมลุกขึ้น ตราบนั้นแม้ว่าเนื้อและเลือดในกายจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีนะคะ นี่คือปริศนาธรรมค่ะ และก็เป็นความมหัศจรรย์ ซึ่งถือว่าเป็นมหามหัศจรรย์ค่ะที่ได้เปล่งวาจาโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
The first candle from Wat Thung Si Muang or Thung Si Muang Temple. This intricate carved candle depicts significant event from Buddha's life and the teaching.
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระวิโรจน์รัตโนบลเจ้าวาดวัดทุ่งศรีเมือง พระครูสังฆรักษ์จันดี สุจันโทผู้ช่วยเจ้าวาดวัดทุ่งศรีเมือง และกรรมการวัดทุ่งศรีเมือง พร้อมทั้งช่างเทียนทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมกันรังสรรค์งานประเพณีและสามารถที่จะทำเทียนพรรษาที่ไม่เหมือนใครยิ่งใหญ่และอลังการค่ะ
ครับนำทีมโดยนะครับนายช่างวิเชียรผ้าดีครับ
และขณะนี้นะคะก็ตามติดมาด้วยป้ายของสภาวัฒนธรรมนะคะ ที่ถือว่าปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งค่ะ
For information, ladies and gentlemen, in front of each candle float, you see groups of local artists and also the head of each community, the holding A bunch of flowers, yellow flowers. This is the offering that were presented to Buddhist temple in the community. That's a way of showing our strong faith in Buddhism, and it marks the beginning of Buddhist Lent in Ubon Ratchathani and in Thailand.
แล้วก็ขบวนต้นเทียนที่เคลื่อนเข้ามาในตอนนี้ครับจากชุมชนวัดเลียบนะครับสนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับกองทุนการออมแห่งชาติครับ
ค่ะและขณะนี้ ขบวนต้นเทียนค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบนมัสการท่านพระครูอุบลคณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเลียบนะคะพร้อมทั้งช่างเทียนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งช่างเทียนสกุลพาดีทั้งทุกท่านเลยนะคะ และขบวนไทยพาณิชย์ค่ะคุณมณี
ชื่อชุดการแสดงนะครับแม่มณีรำถวายพระพร นำโดยคุณปิยมาศศิริวัฒน์ผู้อำนวยการผู้บริหารฝ่ายธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนพร้อมทีมงานครับขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ
Our esteemed guests may curious why they dance. There were a lot of performances here. Why? Apart from the enjoyment and the spirits of Buddhism, date back to the old day in India culture. We might have heard Siva Nataraj or Shiva dancing. It's not just only for enjoyment, but it's a kind of showing your paying worship to holy spirits, especially Lord Buddha's Dhamma or the teaching of Lord Buddha.
ค่ะสำหรับการแสดงในชุดแม่มณีรำถวายพระพรนะคะก็เป็นการแสดง2ช่วงด้วยกันค่ะช่วงที่1ค่ะเป็นการเทิดไท้องค์ราชัน72พรรษานะคะเป็นการร่ายรำผ่านการตีบทในแม่ท่าที่มีความหมายสอดคล้องกับบทประพันธ์นะคะส่วนช่วงที่2ค่ะเป็นการกล่าวถึงประเพณีของชาวอีสานที่ปฏิบัติมาตาม ฮีตฮอยจากอดีตถึงปัจจุบันค่ะ
ขอเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับธนาคารไทยพาณิชย์ครับ และต้นเทียนที่มีความสวยสดงดงามครับ เรียกว่าเป็นต้นเทียนศรัทธาราศีเรืองแสงประจำปี 2567 โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรังสรรค์มาในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีในปีนี้ 12 ราศีตามคุ้มวัดต่างๆนะครับ
สายมูต้องมา
ครับ
Ladies and gentlemen, join us making merit and shining life auspiciousness during the Buddhist Lent. The highlight is visit candle making community, the candle flame zodiac glows, creating glowing candle tree representing 12 zodiac signs at 12 temples in Ubon Ratchathani.
ค่ะซึ่งในการจัดทำต้นเทียนเรืองแสง 12 ราศีใน 12 คุ้มวัดนะคะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวและพร้อมทั้งประชาชน ได้ร่วมทำบุญถวายประทีปเทียนหลอดไฟแด่พระสงฆ์ตามหลักความเชื่ออานิสงส์ผลบุญให้แสงสว่าง ช่วยให้ชีวิตสว่างไสวัยและรุ่งเรืองค่ะ